มื้อนี้คืออยากกินอาหารญี่ปุ่นเด้เนาะ
ありがとうございます。
มื้อนี้คือกินเมนูง่ายแท้ อยากกินต้มมาม่าบ่
บ่แม่น ไก่เทริยากิ เฮ็ดเป็นบ่
อ๋อ เฮ็ดเป็นอยู่ เดี๋ยวหนูเฮ็ดให้กิน สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้คุณยายเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินไก่เทริยากิพะนะ ก็เลยสิมาเฮ็ดให้เพิ่นกิน อันดับแรกเฮาก็สิเอาส้อมจิ้มเด้อ จิ้มไป จิ้มตรงเนื้อมัน เฮาก็สิหมักด้วยซอสเทริยากิ ใส่ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ แล้วเฮาสิกาเอา แล้วก็ขยำเข้ากันเลย เฮาก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวเฮาจั่งสิเอาไปย่างเด้อจ้ะ มาเด้อบัดนี้พี่น้อง เฮาสิย่างเด้อบัดนี้ ไก่เทริยากิ ใส่ไฟอ่อนเด้อจ้ะ หอม สิบ่ได้ญาติแม่ย่ากินซะบ่เนาะบัดนี้ หอมขนาดเลยพี่น้องเบิ่ง นี่เด้อจ้า พอสุกแล้วเฮาก็สิเอามาหั่นเป็นชิ้นๆเด้อบัดนี้ หั่นเรียบร้อยเฮาก็เอาโปกหน้าข้าวเลย นี่หน้าข้าวสวย หน้าข้าวเจ้าบ้านเฮานี่ ซอสราดจักหน่อย บ่ต้องราดหลาย ผู้ใดมักหลายก็ราดหลายได้เด้อ โรยด้วยงาขาว แล้วก็เพิ่มด้วยต้นหอมซอยนิดนึง เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ปะเฮาบัดนี้ไปเสิร์ฟกัน
どういたしまして。
จ้า เรียบร้อย ไก่เทริยากิ พร้อมเสิร์ฟ
ไก่เทริยากิตินี่
จ้า นี่ล่ะอาหารญี่ปุ่นที่มัก
โอ้ คือเป็นตาแซ่บ
ว่าแม่นต้มมาม่าแหม
เออ แซ่บ กินอีก เยี่ยม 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 เยี่ยม
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ สิบ่พลาดคลิปดีๆ จากช่องครัวกระต๊อบ